สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับโมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้โมจะมาชวนเพื่อนๆคาร์ดิโอแบบยืนกันนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ นาที ออกกำลังกายท่าละ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็พัก สิบห้า วินาที ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราก็ไปเริ่มกันได้เลยนะคะ ท่าแรกของเรานะคะจะเป็นท่า clap jack อันนี้จะเป็นท่าแบบ easy version นะคะ ส่วนถ้าใครไหวสามารถกระโดดแบบโมได้เลยนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลานะคะ
We're riding high, surrounded by the neon lights.
อ่าส่วนท่าต่อไปนะคะก็จะเป็นท่า cross punch นะคะ แบบนี้เลย พยายามล็อกสะโพกให้นิ่งและบิดแตะลำตัวด้านบนนะคะ ไป ขอบิดลำตัวด้านบนไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ ชก ชกไปด้านข้างนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มร้อนๆกันแล้วนะคะตอนนี้ วันนี้รับรองได้เหงื่อแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า side leg raise นะคะ แล้วก็ knee to elbow ศอกแตะเข่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้พักกันแป๊บหนึ่ง เริ่มจากด้านซ้ายก่อน ฮึบ knee to elbow ศอกแตะเข่า พยายามล็อกแกนกลางลำตัวไว้ให้นิ่งนะคะ ไม่งั้นเราจะเซแบบนี้ ล็อกตัวให้นิ่ง ศอกแตะเข่า หายใจเข้าทางจมูก เป่าออกทางปากเลยนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็จะต่อที่ด้านขวาได้เลยนะคะ เตรียมตัว ไป อ้าว ผิดแล้ว ล็อกแกนกลางลำตัวไว้นะคะ เตะขึ้นไป และศอกแตะเข่า ถ้าเรากั้นหายใจระหว่างเรากำลังออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้เรายิ่งเหนื่อยนะคะ ต้องหายใจเข้าออกตลอด อีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะทุกคน สำหรับต่อไปนะคะจะเป็นท่า High Knee แต่เราจะขยับไปข้างๆด้วยนะคะ เพิ่มความ challenge ความยากนิดนึง เริ่มจาก easy version กันก่อนนะคะ ยกเข่าสูงๆแบบนี้ สำหรับเวอร์ชันไม่มีแรงกระแทก ส่วนถ้าใครอยาก challenge มากขึ้น ทำแบบโหมดได้เลยนะคะ
Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see. It's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out. It's all about us. It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough. I feel your hands, the way you're touching me around my neck. Got chills down my back, you do it right.
ต่อไปขอเป็นท่า squat แล้วก็ reach นะคะ squat reach ขึ้นไปข้างบน
No need to fight it, I cannot hide it. We won't regret it. So come with me,
หลังตรงอกเชิด หย่อนสะโพกไปด้านหลัง
I don't want this moment to stop. Time to go home. Don't want this night to end. Yeah, about time we stop pretending.
ตอนนั้นตัวขึ้นหายใจออก
Home with me. Let's write a history.
อกเชิดหลังตรงตลอดนะคะ หลังไม่งอ
It's all about us.
เก่งมากค่ะทุกคน ครั้งสุดท้าย
It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough.
ส่วนท่าต่อไปนะคะ จะเป็นท่า wood chop บิดแค่ลำตัวด้านบนล็อกสะโพกเอาไว้ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนค่ะ ไป
It's all about us.
บิดลำตัวด้านบนเยอะๆแบบนี้เลย ใช่แล้วค่ะ
Night to end, yeah, about time we stop pretending. Come home with me. Let's write a history. Tonight I'll make you see it's all about us. It's all about us. As we're dancing close together, making out. It's all about us. It's all about us. There's a magic in your eyes, can't get enough. Can't get enough.
พักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะต่อกันที่ด้านขวานะคะ
When I met ya, all covered up in the
แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยวางแก้วน้ำหรือขวดน้ำไว้ข้างๆนะคะเวลาออกกำลังกายเราจะได้จิบน้ำไปด้วยนะคะ ต่อด้วยด้านขวาเลย
Won't you give me any warning? I've been thinking about you day and night and day and night. To be honest, I just don't know what to do next.
ทุกคนเก่งมากนะคะ อย่าลืมบิดลำตัวด้านบนเยอะๆ ล็อกสะโพกให้นิ่งนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา วันนี้นะคะเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปจากเดิมนะคะ เปลี่ยนฉากนิดนึง
Come out and save me. Fool for you.
ขออีกหนึ่งครั้ง เยี่ยมมากค่ะทุกคน
So sure in a heartbeat. All of my doubts.
ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า reverse lunge กับ knee drive ผสมกันนะคะ ก้าวไปด้านหลังแบบนี้ แทงเข่าขึ้นสูงๆ
Won't you give me
เป็นทำซ้ายขวาสลับกันนะคะ ด้านซ้ายก้าวไปด้านหลัง แทงเข่าขึ้น ก้าวไปด้านหลัง แทงเข่าขึ้น ท่านี้เราต้องเกร็งการกลางลำตัวไว้ตลอดนะคะ แล้วเราจะทรงตัวได้ดีค่ะ
Broken heart, waiting for you to come out and save me. I'm a mess, need to untangle, and I'm a fool for you, baby, fool, fool for you, baby. Waiting for you to come out and save me, fool for you.
เราจะใช้ขาด้านหน้าเป็นตัวดันเราขึ้นมานะคะ ท่านี้ก็จะได้ทั้งก้นแล้วก็ต้นขาของเรารวมแถมหน้าท้องด้วยค่ะ เยี่ยมมากทุกคน ท่าต่อไปนะคะจะเป็นท่า butt kick ก็คือ เตะส้นเท้าขึ้นมาที่ก้นของเราแบบนี้นะคะ
I know, I know, I know it isn't logical that something that you do to me is chemical. I know, I know, I know
หรือจะเป็นเวอร์ชั่นแบบไม่มีแรงกระแทกก็ได้เช่นกัน
something that you do to me. I'm the one, With a broken heart, waiting for you to come out and save me. I'm a mess,
ถ้าใครไหวไปต่อเลยนะคะ
need to untangle, and I'm a fool for you, baby, fool, fool for you, baby. Waiting for you to come out and save me. Fool for you.
สู้ๆทุกคน ต่อไปนะคะขอเป็น sumo squat ขากว้างกว่าช่วงหัวไหล่เปิดปลายเท้าเล็กน้อย หย่อนสะโพกไปด้านหลัง ขอ pulse หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาได้นะคะตอนขึ้นอย่าลืมเกร็งก้น หนึ่ง สอง สาม สี่ เกร็งก้นด้วยนะคะตอนขึ้นมาขอ pulse หนึ่ง สอง สาม สี่ ขึ้นมาตามนี้เลยค่ะ ตอนขึ้นเนี่ยให้เราเกร็งก้นนะคะ เยี่ยมมากทุกคน ขอต่ออีกนิดนึง ต่อไปนะคะจะเป็นท่า punch up jack ชกไปข้างบนและกระโดดแบบนี้ ชกไปด้านบนสูงๆ ออปชั่นนะคะสำหรับท่าไม่มีแรงกระแทก แบบนี้ได้เลยนะคะก้าวซ้ายขวาสลับกับ ชูมือขึ้นไปข้างบนสูงๆชก ใช่แล้วค่ะ ใครไหวไปต่อเลย สู้ๆทุกคน ต่อไปนะคะเราจะทำ quarter squat ย่อลงนิดเดียวแบบนี้แล้วก้าวไปข้างๆ พอสุดแมทอีกฝั่งหนึ่งทำ calf raise นะคะจะได้น่องของเรา ย่อลงเล็กน้อยนะคะ หย่อนสะโพกไปด้านหลัง calf raise ขย่งปลายเท้าสูงๆก้าวไปด้านข้างแบบนี้ ขย่งปลายเท้าสูงๆใช่แล้วค่ะ ฮึบต่อเลยนะคะ เกร็งแกนกลางลำตัวไว้ด้วยนะคะ เยี่ยมมากค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็นท่า heel touch แตะสลับส้นเท้าแบบนี้นะคะ ใครไหวสามารถเร่งสปีดได้เลยนะคะ ใครเริ่มเหนื่อยช้าลงแต่อย่าหยุดนะคะ
I don't care if you don't wanna do all the things that I do.
แตะส้นเท้าแบบนี้ยกสูงสูง ใช่แล้วค่ะ เยี่ยมมากทุกคนไปต่อนะคะ
So good. I'm trying to figure out where all of the pieces are going to fit, but
ต่อไปนะคะ front kick under clap นะคะ โอ้เซละเตะไปข้างหน้า และตบมือข้างใต้ขาของเราแบบนี้นะคะเกร็งหน้าท้องไว้ สู้ๆทุกคน มาไกลแล้วนะคะทุกคนเก่งมาก
That makes your heart run wild. I don't mind if you need to figure some things out by yourself, yourself. As long as you're committed to me and not somebody
พักจิบน้ำได้นะคะทุกคน สำหรับท่าต่อไป
Trying to figure
in and out fast feet นะคะ เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออกไป ชิด ออกนะคะ เยี่ยมมากทุกคน ไปต่อ อย่าเพิ่งหยุดนะคะทุกคนเก่งมากๆแล้ว เป็น ยี่สิบ นาทีที่เหงื่อท่วมแน่นอนนะคะ สู้เขาทุกคน สิบ วินาที ฮึบ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปเราจะทำ forward lunge สลับซ้ายขวานะคะ ยืนที่ปลายแมทได้เลย ก้าวไปข้างหน้าแบบนี้ ฟึบซ้ายนะคะ ก้าวก้าวขวา ตอนเราดันตัวขึ้นเนี่ย เราใช้เท้าหน้านะคะ ตอนย่อลงส้นเท้าไม่เปิด จะทำให้เราปวดเข่าได้นะคะ ถ้าเราส้นเท้าเปิดหรือโน้มตัวไปข้างหน้ามากเกินไป เข่าเกือบแตะพื้นตอนลง แบบนี้เลย ใช่ค่ะ ดันตัวขึ้น เกร็งแกนกลางลำตัวด้วยนะคะ อีกครั้งหนึ่ง เยี่ยมมากค่ะทุกคน บอกแล้วได้เหงื่อจริงๆ แน่นอนนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ทำจากด้านซ้ายก่อนซ้าย crunch cross crunch ท่านี้ก็ได้หน้าท้องเต็มๆนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ เราจะทรงตัวได้ดีขึ้น ศอกซ้ายแตะเข่าซ้าย ศอกขวาแตะเข่าซ้ายนะคะ
Really make it. This life is so abrasive. So I almost gave it. All this shit that I'm laying, it's only the
ทำทีละข้างเนี่ย กล้ามเนื้อทำงานตลอดเวลานะคะ ข้างเดียวเราก็จะยิ่งเมื่อย ยิ่งเบิร์น
See my face. I've been chasing at the paper, been all for the waiters, with everything again. Ain't nothing left to lose. I've been breaking rules, I've been making moves with everything to
สู้ๆทุกคน
see through my lens, but it's stuck in my head. I can't seem to get away
พักแป๊บนึงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านขวาค่ะ
I'm trying to feel the air again. I've lost somewhere in my head. I've been out here all on my own.
ไปเลย
I'm somewhere near the edge.
ศอกขวาแตะเข่าขวานะคะ และศอกซ้ายแตะเข่าขวา
Without you, afraid no one ever know me. I'm out near the edge, and I can't get us out of my head yet.
อีกนิดเดียวทุกคน
It's all I ever wanted. Never like me when you sober. Only like you when I'm lonely. Got me looking in the mirror.
ยกเข่าสูงๆนะ
Feel like the villain I
ไม่พับตัวลงแบบนี้นะคะ ยกเข่าขึ้นมาสูงๆ
Knowing that you play the angles, I'm seeing through your motives.
อีกนิดเดียวทุกคน ห้าวินาที ฮึบ
Barely keep composure, hard when I've been coping with all the pressure that I'm fed. Make it hard to hold my head, make it hard to get to sleep. Like I'm slipping from the edge, struggling to get a breath. Right the wrongs with the lead. Life is not a guarantee. Just dying by the clip, self-prescribed a dealing mess.
เก่งมากนะคะ เราโค้งสุดท้ายกันแล้วนะคะ ใกล้จะท่าสุดท้ายแล้วจะเป็นท่า squat
I've been running from myself,
และแตะปลายเท้า squat เตะไปข้างหน้า แตะปลายเท้า squat หย่อนสะโพกไปด้านหลัง เตะปลายเท้า แตะสลับแบบนี้เลยนะคะ เอามือไว้ที่ศีรษะ ย่อลง ย่อลงสอดดันสะโพกหย่อนสะโพกไปด้านหลังนะคะ
I'm somewhere near the edge of wishing we never met. I'm scared of being without you. Afraid no one ever know me. I'm out near the edge, and I can't get us
เก่งมากทุกคน ห้าวินาทีสุดท้ายแล้วนะคะฮึบ ทุกคนเก่งมาก ๆ เลยค่ะ จบกันมาแล้วนะคะสำหรับคาร์ดิโอ ยี่สิบ นาทีแบบยืนของเรานะคะ รับรองว่าคลิปนี้เนี่ย burn กระจายแน่นอนค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเสื้อผ้าออกกำลังกายสวยๆ แบบที่โมใส่อยู่ให้แอด LINE at continuum dot bkk ได้เลยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
We're riding high, surrounded by.